สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมจะทำแป้งแพนเค้กให้คุณผู้ชมดูนะครับเชื่อว่าแพนเค้กน่าจะเป็นหนึ่งในเมนูที่คุณผู้ชมหลายๆท่านโดยเฉพาะสาวๆน่าจะชอบนะฮะนึกถึงตอนเช้าๆนะมีแป้งแพนเค้กราดกับเมเปิลไซรัปโอ้กินกับกาแฟอร่อยมากเลย วิธีทำง่ายมากนะครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะใช้แป้งสำเร็จโอเคอันนั้นอันนั้นก็ง่ายจริงๆแต่ว่าวันนี้ผมจะนำเสนอสูตรที่เราทำเองควบคุมรสชาติได้นะครับไม่ยากลองดูสูตรของเราก่อน โอเคครับอย่างแรกนะครับผมมีแป้งอเนกประสงค์นะครับอันนี้ร่อนเรียบร้อยจนละเอียดเลย ปริมาณสองถ้วยตวงนะครับ วันนี้เรามีครีมนะครับครีมผมใช้หนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะครับ ผมมีไข่ไก่สองใบนี่อันนี้เต็มใบเลยนะครับผมมีเนยละลายนะครับเนยละลายของผมขนาด ประมาณหกสิบกรัมนะครับมี เกลือมีไอซิ่งนะครับเรามาดูวิธีกันเลยคุณผู้ชมง่ายมาก โอเคครับอย่างแรกเดี๋ยวผมจะตีไข่ ให้มัน ให้มันเป็นน้ำๆก่อนคุณผู้ชม โอเคเอาแค่แตกๆนะครับไม่ต้องให้มัน กลายเป็นไข่เจียว <laughs> อันนั้นไม่จำเป็นนะฮะโอเคผมก็ลงไปเลย ปาดให้หมดนะคุณผู้ชมปาดให้หมด อันนี้คือเทคนิคของผมนะผมจะบอกให้เวลาเราผสมพวกแป้งที่มันมีระหว่างของเหลวกับกับแป้งอ่ะของแห้งนะครับใช้สลับกัน ลงสลับกันผมลงของเหลวไปก่อนเพื่อให้มันให้ความเปียกชื้นนะครับผมลงแป้งไป หนึ่งในสามของในนี้ นะครับก็คนนิดนึงก่อนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าพอลงไปแล้วอ่ะ มันจะค่อนข้างแห้งลงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลงของเหลวตามไปอันนี้ผมลงครีม นะครับ นี่ จากนั้นผมก็ลงแป้งอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ครีมตามลงไปอีกส่วนหนึ่ง นะครับ ปาดหน่อย โอเคตอนนี้ผมจะสลับด้วยการใส่เนยละลาย ลงไปส่วนหนึ่งเช่นกัน แป้งแพนเค้กนะครับอย่างที่ทุกคนทราบถ้าว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชอบทำแพนเค้กซื้อแป้งสำเร็จมาก็จะรู้ว่าเวลาเราเอามาผสม ทำที่บ้านมันจะเหนียวหนืดกว่าแน่นอนมันมันจะมีความเข้มข้นมากกว่าแป้งเครปแน่ๆแป้งเครปจะออกใสๆส่วนแป้งแพนเค้กเนี่ย จะข้นเลยผมลง เนยละลายลงไปอีก อันนี้ผมลงแป้งหมดเลย ผมก็ยังมี ครีม หมดเลย ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเข้มข้นเกินไปคุณผู้ชมอาจจะใส่น้ำเติมเพิ่มเข้าไปก็ได้นะฮะแต่ว่า ผมชอบครีม นะครับนี่ผมจะใส่เกลือลงไปนิดนึงคุณผู้ชม หนึ่งหยิบมือหรือว่าหนึ่งพินช์นะครับ ผมจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป สอง ช้อน โต๊ะ คนให้เข้ากัน มันดูข้นไปหน่อยครับคุณผู้ชมดังนั้นเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาโดยการเพิ่มครีม โอเค ครีมลงไปอีกนิดนึง นี่คนไปเลยครับ โอเคผมลงเนยละลายส่วนที่เหลือลงหมดเลยนะครับ ดังนั้นมันจะมีกลิ่นหอมของเนยนะครับรสชาติมันหอม นุ่มลิ้นครับ เห็นไหมครับสีของแป้ง จะออกเป็นเหลืองทองตามเนยนิดนึง เราจะตีแป้งคนให้เนียนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะค่อนข้าง เหนียวแล้วก็หนากว่าแป้งแพนเค้กเออขอโทษครับกว่าแป้งเครปนะครับเพราะนี้คือแป้งแพนเค้ก ทีนี้คุณผู้ชมชิมรสชาติได้ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนช้อนดีกว่าอันนี้เลอะน้ำตาลแล้ว เพราะไงมันก็จะออกหวานโอเค อืม ได้หนึ่งใจ โอเคครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม อันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วแป้งแพนเค้กของเราอันนี้ผมจะไม่กรอง เพราะผมจะ ตีให้มันละเอียดไปเลย ของที่เราลงมาทุกอย่างเราเรากรองมาแล้วร่อนมาแล้วดังนั้นมันก็จะเนียน โอเคคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับแป้งแพนเค้กของเราทีนี้แป้งพร้อมเราก็ พร้อมเอาไปทำเมนูแพนเค้กต่างๆที่เราต้องการได้เลยคุณผู้ชมลองทำดูที่บ้านครับง่ายมากๆเลย